เอาละนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งเหาของเรานั่นเองนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอิสานนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามังงะที่ทางเพจพี่เขาแปลนะครับ มาทำช่อง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็ลุยไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่านอาจารย์เมื่อครู่มันเกิดอะไรขึ้นในภูเขาน้ำแข็งงั้นหรอ ง่ายๆ ข้าก็แค่เปลี่ยนแปลงพลังงานของอู้จิงให้เป็นพลังงานของยี่จิงเท่านั้นเอง แต่เมื่อครู่นี้มันยังน้อยเกินไป ข้ายังใช้พลังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำ หากมีอู่จิงสัก 100 หรือ 1,000 ชิ้น ข้าคงจะใช้พลังได้อย่างเต็มที่ไปแล้ว อ๋อ ต้องใช้เป็นพันชิ้นเชียวเหรอ เปลืองเงินชิบหาย ตอนนี้ข้าเองก็ยังติดหนี้อูจิงท่านหัวอยู่ 15 ชิ้นด้วย ยี่จิงอยู่ในแหวนมิติของเจ้าแล้ว และเจ้าคนแซ่หัวจะมาถึงที่นี่ในอีกสักพักนี้ ถึงตอนนั้นเจ้าก็หลอมรวมกับมันได้เลย ไม่งั้นหากโดนพวกสัตว์อสูรขัดจังหวะ มันจะเป็นอันตรายต่อเจ้าเอง ท่านหัว ท่านปรมาจารย์ ท่านซ่อนมันจากข้าไม่ได้หรอก ทำไมท่านถึงพูดเช่นนั้นล่ะ ขอบเขตเทวะ 5 คน ราชาวานรหิมะที่อยู่ขอบเขตเทวะ ขอบเขตจิตวิญญาณหลายสิบคน และวานรหิมะนับร้อยตน จำนวนมากที่ขนาดนี้ แต่ท่านปรมาจารย์กลับเอาชนะพวกมันได้ในฝ่ามือเดียว ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวยิ่งนัก ท่านหัวต้องขอบคุณอูจิงที่ท่านให้มา คือว่า แค่เพราะอูจิง 15 ชิ้น มันไม่เพียงพอหรอกที่จะทำให้ปลดปล่อยพลังได้ขนาดนั้น ท่านปรมาจารย์โปรดบ่มเพาะไปเถอะ ชายชราผู้นี้จะเฝ้าหน้าถ้ำให้เอง ท่านอาจารย์ข้าเริ่มได้เลยไหม หยุดพูด แล้วรีบๆเริ่มซะ ครับ อ๋อ เจ้าบอกว่ามีชายชุดดำสองคนมาคว้ายี่จิงไป และพวกมันยังชนะทุกคนที่อยู่ที่นั่น รวมถึงราชาวานอนหิมะได้ด้วยงั้นเหรอ มันคือเรื่องจริงครับ แม้การตายของราชาวานอนหิมะ จะยังไม่ได้ถูกยืนยัน แต่ร่องรอยที่เหลืออยู่บนภูเขาน้ำแข็ง ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ และชายชุดดำคนนั้นน่าจะอยู่ขอบเขตพระเจ้าด้วยครับ ขอบเขตพระเจ้า เจ้าสองคนนั่นใช่คนของพระวิหารของข้าหรือเปล่า ผู้อาวุโสฮุย ณ ตอนนั้นสาวกทุกคนได้รวมตัวอยู่ที่พระวิหารครับ แม้จะบอกว่าพวกเขาสองคนใส่ชุดดำ ดังนั้นคิดว่าไม่น่าใช่สาวกของเราครับ อ๋อ ไม่ใช่คนของพระวิหารของข้างั้นเหรอ เจ้าขยะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ยังจัดการไม่ได้ แล้วข้าจะเก็บพวกเจ้าไว้ทำไม ใคร พวกมันคือใคร ใครมันกล้าต่อต้านพระวิหารของข้ากัน นี่ก็ผ่านมา7 วันแล้ว ทำไมท่านปรมาจารย์ยังไม่ออกมาอีกล่ะ คงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม การหลอมรวมกับยี่จิง ด้วยร่างกายของขอบเขตนักรบ ไม่ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือล้มเหลว แต่การที่อยู่ได้ถึง7 วัน ก็นับว่ามหัศจรรย์แล้ว เจ้าหนู นี่ยังไม่ตื่นอีกหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องช่วยเขาแล้วสินะอะตอนที่69 ข้า ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลางแล้ว ขอบเขตปรมาจารย์ขั้นกลาง สมกับเป็นยี่จริง นับว่าคุ้มค่ากับการเฝ้ารอ และเสี่ยงอันตรายมากมาย เอาละเจ้าลองใช้พลังของคุณสมบัติยี่จริงสิ นี่คือคุณสมบัติแรกที่เจ้าได้รับเลยนะ ครับ ไป ช่างเป็นไอที่หนาวเหน็บยิ่งนัก เขา ประสบความสำเร็จแล้วหรอ ฮ่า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 ข้าเฟิ่งหาวมีคุณสมบัติแล้ว ในที่สุดข้าก็มีคุณสมบัติ ท่านหัว หากท่านไม่ว่าอะไร ข้าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อ และพิษในร่างกายของท่านคงต้องใช้เวลาถึง1 ปีในการที่จะกำจัดให้หมด ตามที่ท่านปรมาจารย์ต้องการเลย ตั้งแต่นั้นมาเฟิ่งหาว ก็ได้หาสัตว์อสูรทุกระดับเพื่อฝึกฝนฝีมือในภูเขา ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน หลับไปซะ10 เดือนต่อมา สายฟ้าเชือดเฉือน ฮู้ ถึงเวลาแล้วสินะ ท่านหัวคิดว่ายังไงบ้าง ข้าคิดว่าแม้แต่ขอบเขตปรมาจารย์ด้วยกัน ก็คงไม่มีใครทำได้ แบบท่านได้แน่นอน ยุนหญิง ข้ากำลังไปหาแล้ว เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม ยินดีด้วยท่านหัว พิษในร่างกายของท่านถูกกำจัดออกหมดแล้ว จริงเหรอ ขอบคุณท่านปรมาจารย์ที่ล้างพิษให้ ข้าหัวยุนเทียนจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้ไปตลอดชีวิต ท่านหัวอย่าเรียกข้าเช่นนั้นอีกเลย เช่นนั้นต่อจากนี้ข้าจะเรียกท่านว่าน้องเฟิงหาว น้องเฟิง เจ้าจะไปที่ไหนต่อ ไปสถาบันเฟิงเย่วในเมืองหลวง ข้าเองก็อยากกลับไปเมืองหลวงพอดีเลย เช่นนั้นเราไปด้วยกันไหม แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน ตอนที่70ครึ่งเดือนต่อมา ท่านหัว ทำไมถึงมีคนจำนวนมากมุ่งหน้ามายังเมืองหลวงล่ะ น้องเฟิ่งไม่รู้หรอ ตอนนี้ทางสถาบันเฟิ่งเย่วเปิดรับสมาชิกนักเรียนอยู่ สถาบันเฟิ่งเย่วรับนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย ขอเพียงแค่พวกเขามีความสามารถที่มากพอ พวกเขาก็จะสามารถเข้าสู่สถาบันเพื่อฝึกฝนได้สามารถมากพอก็ไม่สามารถเข้าเรียนที่สถาบันเฟิ่งเย่วได้ เพราะนั่นจะทำให้สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียง ยังเหลือเวลาอีก 2-3 เดือน ก่อนจะครบสัญญา3 ปีที่ให้ไว้กับยุนหญิง หากข้าต้องการท้าทายนางข้าต้องเข้าสถาบันเฟิงเย่วให้ได้ก่อน หากข้าเข้าสถาบันไม่ได้ นางเองก็คงไม่สนใจข้าเช่นกัน แต่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าข้าจะกลายเป็นศิษย์น้องของชินเอ๋อหรอกหรอ <laughs> ยุนหญิง ข้าเฟิ่งห่าวมาตามที่สัญญาไว้แล้ว ว้าว สมกับเป็นเมืองหลวง ยังมีเวลาอีก 2-3 วัน ก่อนที่สถาบันเฟิ่งเย่วจะเปิดรับสมัครนักเรียน ในช่วงนี้น้องเฟิ่งมีที่พักไหม คือว่า หากไม่รังเกียจเจ้าจะอยู่กับข้าชั่วคราวก็ได้ ไม่เลย ไม่รังเกียจเลย ท่านคือ หยากู ข้าเอง หัวหยุนเทียน ไม่ได้เจอกัน10 ปี เจ้าก็ลืมข้าแล้วงั้นหรอ องค์ชาย เอาละยากูลุกขึ้นเถอะ องค์ชาย พิษของท่าน <laughs> ตอนนี้ข้าดูเหมือนคนถูกวางยาหรือเปล่าล่ะ เฮ้อโลกที่แสนเย็นชานี้ คงคิดว่าข้าตายไปแล้วสินะพะยะค่ะ หลายปีที่ผ่านมานี้ มีเพียงแค่แม่ทัพยุนเท่านั้นที่มาที่แห่งนี้ เป็นระยะระยะ นอกจากนั้นก็ไม่มีใครมาอีกแล้วพะยะค่ะ แม่ทัพยุน แม่ทัพยุน เจ้ากำลังพูดถึง เจ้าหนูหยุนเฉียงคนนั้นใช่ไหม เขาเองก็ยังมีจิตสำนึกอยู่สินะ กลายเป็นว่าเขาคือปู่ของยุนหยิน นี่เองช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ แต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เขาก็ไม่ได้มาอีกเลย ข้าได้ยินมาว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นที่คฤหาสน์ของแม่ทัพยุน เข้าใจแล้ว หยากู เจ้าช่วยจัดห้องให้น้องเฟิ่งที จนกว่าสถาบันเฟิ่งเยวจะเปิดรับสมัครนักเรียน น้องเฟิ่งจะอาศัยอยู่ที่นี่ นายน้อยเฟิ่ง ตามข้ามาเลยค่ะ เมื่อตอนข้าพูดถึงตระกูลยุน เห็นได้ชัดเลยว่าเขามีปฏิกิริยาด้วย แต่เขาแสร้งทำเป็นไม่เป็นอะไร บางทีตระกูลยุนอาจจะเป็นศัตรูของเขาก็ได้ ข้าค่อยไปถามยุนเฉียงเอาเองละกัน เจ้าเป็นใคร หลีกไป อย่าขยับ นี่คือคฤหาสน์ของแม่ทัพยุน เจ้ากล้าบุกรุกงั้นหรอ หลีกไปซะ ข้าอยากพบยุนเชียง องค์ชายยุนเทียน ตอนที่ 71 องค์ชายเป็นท่านจริงๆงั้นหรอ แม่ทัพแห่งกองทัพดาบของประเทศชีหลาน ติงจุน ยินดีที่ได้พบพะยะค่ะองค์ชาย กองทัพนี้คือไพ่ตายของประเทศชีหลาน กองทัพดาบ ในเวลานี้พวกเขากลับไม่ได้อยู่แนวหน้า แต่มาปกป้องคฤหาสน์ของจอมพล ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคฤหาสน์ของจอมพลหยุนสินะ พาข้าไปหาตาแก่นั่นที องค์ชายหยุนเทียน เจ้าหนูติง องค์ชายโปรดช่วยท่านจอมพลด้วยพะยะค่ะ ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นกับหยุนเซียงงั้นหรอ ท่านจอมพลเขาถูกวางยาพะยะค่ะ อ๋อ วางยา เจ้าหนู พาข้าไปหาเขาซะพะยะค่ะ เพียไป ออกไปไกลๆข้าซะ ตาแก่นี่ พอโดนวางยาแล้ว อารมณ์เสียใหญ่เลยนะ ข้ายังไม่ตายซะหน่อย พวกเจ้าร้องไห้ให้ใครกัน แต่ข้าคิดว่าเจ้าเองก็เข้าใกล้ความตายทุกทีแล้วนะ ใครกันที่กล้าพูดจาเช่นนี้กับข้า อ๋อ หยุนเซียง ตาแก่เจ้านี่เอง ข้าก็ว่าทำไมเสียงคุ้นๆ ตาแก่เจ้าจะตายอยู่แล้ว ทำไมเจ้ายังเอาแต่อยู่ที่นี่ล่ะ พวกเจ้าออกไปให้หมด ครับ หญิงเอ๋อ ท่านปู่ ข้าไม่อยากออกไป ข้าอยากอยู่กับท่านมากกว่านี้ คือว่า หญิงเอ๋อ เจ้าไปดื่มชารอเถอะ ปู่มีเรื่องจะคุยกับองค์ชายหยุนเทียน ตาแก่ เจ้าต้องการอะไรก็บอกข้ามา อย่าเอาแต่ทำตัวลึกลับ ตาแก่ ข้าได้ยินมาแล้วนะ เจ้ากำลังมืดแปดด้านเลยใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนเจ้านั่นแหละ ข้าถูกพวกวิหารปีศาจเงาเล่นงาน ให้ตายเถอะ เจ้าพวกนั้นมันเล่นสกปรกใส่ข้าเฉยๆเลย เจ้าไปหานักปรุงยาหรือยัง ฮึ ถึงข้าไปหามันก็ไร้ประโยชน์ ข้าคิดว่าพิษของข้าน่าจะเป็นแบบเดียวกันกับของเจ้า พวกมันเองก็ไม่ใช่เล่นๆเลยที่ทำพิษระดับนี้ออกมาได้ ตาแก่ พิษของเจ้าล่ะ พิษของเจ้าถูกกำจัดจนหมดสิ้นแล้วหรอ ใช่แล้ว พิษของข้าหายไปหมดเมื่อครึ่งเดือนก่อนนี้เอง อ๋อ ใครเป็นคนช่วยเจ้ากัน หากเขาสามารถช่วยเจ้าได้ เขาต้องช่วยข้าได้แน่ นั่นแหละปัญหาใหญ่ แม้ว่าเขาจะช่วยล้างพิษให้ข้า แต่เขาอาจจะไม่ช่วยล้างพิษให้เจ้าก็ได้ ตาแก่ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ตาแก่ ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ได้เป็นคนที่สร้างปัญหาไปทั่ว แต่เจ้ารู้ไหมว่าคนในตระกูลเจ้าไปสร้างปัญหากับใครไว้บ้าง อ๋อ เจ้าหมายถึงอะไร ถ้าให้ข้าพูดตามตรง ก็คือคนในตระกูลยุนของเจ้าได้ไปทำให้ผู้ที่ช่วยล้างพิษให้ข้าขุ่นเคืองเข้า ดังนั้น เพราะเหตุนี้นี่เอง ใครมันกล้ารังแกผู้อื่น และทำให้ตระกูลยุนของข้าเสื่อมเสียชื่อเสียง และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ถ้าพูดติดๆขัดๆตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วย ณ ที่นี้นะครับทุกคน ส่วนคลิปนี้ลูกอีสานก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ